สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงแอปยืมเงินด่วนอีกหนึ่งแอปนะครับที่ชื่อว่าสุขใจเงินติดปีกนะครับซึ่งแอปเจ้าตัวนี้นะครับเป็นแอปที่มีเฉพาะในส่วนของฝั่ง iOS นะครับสำหรับใครที่ใช้ iphone นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเจ้าตัวแอปตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะยืมเงินได้ตั้งแต่ 2,000 บาทจนถึง 100,000 บาทนะครับเขาเคลมไว้ว่าอนุมัติเร็วอัตราดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับทีนี้เนี่ยขั้นตอนและรายละเอียดจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ สำหรับคุณสมบัตินะครับผู้ที่จะยืมเงินนะครับก็ต้องเป็น 1 เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับ 2 ก็คือมีสัญชาติไทยนะครับอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์นะครับ 3 ก็คือมีโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้สะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับก็ถ้าเกิดคุณมีคุณสมบัติ 3 ข้อนี้ก็ลุยกันต่อเลยทีนี้นะครับเอกสารที่ใช้ในการประกอบการสมัครคร่าวๆนะครับก็ประกอบไปด้วย 1 บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ 2 สมุดบัญชีนะครับ 3 ก็คือเอกสารยืนยันรายได้นะครับ 4 ก็คือ statement นะครับ 5 ก็คือเอกสารยืนยันที่พักอาศัยนะครับอันนี้เนี่ยเช่นทะเบียนบ้านหรือใบแจ้งยอดค่าน้ำค่าไฟนะครับเป็นต้นนะครับตรงนี้ต่อมานะครับเงื่อนไขนะครับเขาบอกว่าสามารถผ่อนชำระได้ 12 เดือนนะครับกู้โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยนะครับจะอยู่ที่ไม่เกิน 36% ต่อปีนะครับอนุมัติภายใน 1 วันนะครับตรงนี้ทีนี้เนี่ยมาดูขั้นตอนและวิธีการกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดใครใช้ในส่วนของ iOS นะครับก็ให้ search ไปเลยนะครับว่าสุขใจเงินติดปีกนะครับก็จะเห็นเป็นรูปช้างแล้วก็มีเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับมีกำเหรียญไม่แน่ใจว่าช้างหรือเปล่านะครับแต่ว่าช้างติดปีกแน่นอนนะครับตรงนี้เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะครับก็ให้เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับเมื่อเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นว่ามีขึ้นมาเลยนะครับบอกว่ากู้เงินตอนนี้นะครับก็ให้คลิกเข้าไปที่กู้เงินตอนนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับระบบจะให้ยืนยันใบหน้าของคุณนะครับยืนยันตัวตนนะครับตรงนี้ก็เปิดกล้องนะครับก็คือสามารถกดเริ่มยืนยันตัวตนนะครับตรงนี้ก็ระบบเนี่ยจะเปิดกล้องขึ้นมานะครับจะเปิดกล้องหน้าขึ้นมานะครับมันก็จะให้คุณเนี่ยขยับศีรษะไปทางซ้ายทางขวาเพื่อให้เห็นหน้ามากที่สุดนะครับซ้ายขวาเพื่อให้สแกนหน้าเป็นแบบ3มิติมาส่วนในนี้เนี่ยบอกว่าเป็นเขย่านะครับแต่ไม่ต้องเขย่าถึงขนาดนั้นครับแค่หันซ้ายแล้วก็หันขวานะครับแล้วก็อาจจะให้เงยหน้าขึ้นลงนะครับก็มีคำแนะนำยังไงก็ให้ทำตามอย่างนั้นนะครับเป็นต้นตรงนี้เพื่อให้เป็นการยืนยันนะครับว่าตัวคุณเนี่ยเป็นตัวคนจริงๆไม่ใช่ว่าไปปริ้นหน้าใครมานะครับแล้วให้กล้องมาดูนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาให้หันซ้ายหันขวาแล้วก็ โยกหน้าขึ้นโยกหน้าลงด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับไม่สามารถที่จะเอารูปคนอื่นเนี่ยมาสแกนแทนหน้าเราได้นะครับนั่นเองตรงนี้หลังจากนั้นนะครับเมื่อทำการสแกนใบหน้าเสร็จนะครับระบบก็บอกว่าระบบกำลังตรวจสอบนะครับก็รอระบบตรวจสอบสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อทำการตรวจสอบเสร็จนะครับระบบเนี่ยก็จะให้ใส่นะครับใส่ข้อมูลต่างๆนะครับก็เช่น ชื่อคำนำหน้านะครับอันนี้ก็ชื่อคำนำหน้าในบัตรประชาชนนะครับเช่นนายนางสาวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ให้ใส่ชื่อนามสกุลนะครับรวมไปถึงชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับเดือนปีเกิดเนี่ยเป็นพ.ศ.นะครับตรงนี้หลังจากนั้นนะครับก็ใส่หมายเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็เลขหลังบัตรนะครับผมตรงนี้แล้วก็วันที่ออกบัตรนะครับวันหมดอายุของบัตรนะครับแล้วก็ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็กดปุ่มขั้นตอนต่อไปได้เลยข้างล่างเนี่ยจะเห็นมีสถานะอยู่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณเนี่ย verify ไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตรงนี้ก็สามารถจะกดปุ่มขั้นตอนต่อไปได้เลยหลังจากกดปุ่มขั้นตอนต่อไปนะครับระบบจะให้คุณถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับก็ให้กดเข้าไปนะครับเพื่อทำการถ่ายรูปนะครับด้านหน้าบัตรประจำตัวประชาชนนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับเขาระบบเนี่ยจะให้ใส่ข้อมูลส่วนตัวนะครับตั้งแต่สถานะครอบครัวระดับการศึกษาอีเมลนะครับ LINE ID ตรงนี้ LINE ID เขาบอกว่าไม่บังคับนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับแล้วก็ลักษณะหมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ที่อยู่ตรงนี้นะครับก็ให้ใส่ให้ครบถ้วนนะครับตอนตามที่คุณเนี่ยสามารถที่จะใส่ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้กดปุ่มขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากกดปุ่มขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของข้อมูลการทำงานนะครับตรงนี้ข้อมูลการทำงานก็มีตั้งแต่ลักษณะงานนะครับชื่อบริษัทที่อยู่บริษัทหมายเลขที่ทำงานนะครับอายุงานนะครับวิธีรับเงินเดือนรายได้ต่อเดือนแล้วก็วันที่รับเงินเดือนนะครับตรงนี้หลังจากนั้นนะครับก็ให้กดปุ่มขั้นตอนต่อไปเมื่อกดปุ่มขั้นตอนต่อไปนะครับระบบจะให้ใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารนะครับตรงนี้ก็ใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารที่จะให้เขาเนี่ยโอนเงินเข้ามานะครับตรงนี้ก็ให้ใส่เข้าไปนะครับหลังจากนั้นนะครับระบบจะให้คุณตั้งรหัสในการทำธุรกรรมนะครับเป็นตัวเลขทั้งหมด6หลักนะครับตรงนี้ก็ให้ใส่เข้าไปนะครับเป็นตัวเลขที่คุณจดจำได้นะครับตรงนี้นั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อกำหนดเสร็จนะครับก็ให้คุณกดปุ่มขั้นตอนต่อไปนะครับระบบจะให้คุณใส่ข้อมูลผู้ติดต่อฉุกเฉินนะครับตรงนี้ก็ให้ใส่ชื่อนามสกุลไปนะครับผมแล้วก็ระบุความสัมพันธ์นะครับว่าผู้ติดต่อฉุกเฉินเนี่ยเป็นใครนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเป็นใครนะครับตรงนี้แล้วใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับระบบเนี่ยเขาให้ใส่2คนแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าการกรอกจริงๆแล้วเนี่ยสามารถใส่คนเดียวได้หรือเปล่านะครับยังไงเนี่ยลองไปดูนะครับหลังจากนั้นนะครับก็กดไปที่ขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อกดไปที่ขั้นตอนต่อไปนะครับระบบจะให้คุณเนี่ยอัปโหลดเอกสารนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับในการยืนยันตนได้แก่เอกสารรายได้นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นสลิปเงินเดือนนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ statement นะครับรายการเดินบัญชีตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะไปขอผ่านทางแอปธนาคารอะไรพวกนี้ได้นะครับตรงนี้แล้วก็เอกสารยืนยันที่พักอาศัยนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะถ่ายแล้วอัปโหลดขึ้นไปได้นะครับหรือว่าคุณไปซีล็อกมานะครับแล้วก็เซ็นกำกับไว้นะครับแล้วค่อยถ่ายขึ้นไปนะครับตรงนี้หลังจากนั้นนะครับก็คือเป็นข้อมูลทางด้านบัตรเครดิตคูโรนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่บังคับนะครับก็สุดท้ายนะครับเขาบอกว่าคุณมีครอบครัวหรือญาติที่ทำงานในรัฐบาลหรือไม่นะครับตรงนี้ก็ให้เลือกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้กดปุ่มขั้นตอนต่อไปนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่กดขั้นตอนต่อไปนะครับ ทางระบบนะครับจะขอเชื่อมต่อนะครับ กับแอปพลิเคชันที่อยู่ในเครื่องคุณนะครับ ไม่ว่าอาจจะเป็น Facebook Instagram Link หรือว่า Lazada หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่แล้วแต่ระบบจะเลือกขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าโอเค ข้อมูลที่ทุนต่อหรือว่าตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นมีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็เลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับนะตรงนี้หรือว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าไม่เลือกเนี่ยจะสามารถกดขั้นตอนต่อไปได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้ก็ยังไงก็ลองดูนะครับ ตรงนี้เมื่อคุณเลือกหรือว่าอนุญาตเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ่มขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ เมื่อกดปุ่มขั้นตอนต่อไปนะครับ ระบบก็บอกว่ากำลังเร่งตรวจสอบให้คุณอยู่นะครับ จะใช้เวลาอนุมัติประมาณ 1 วันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะได้รับ SMS หรือการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้ก็ลองเข้ามากันดูนะครับนะสำหรับใครนะครับที่ยังมีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ไปที่ LINE แอดนะครับแอดสุขใจนะครับ ตรงนี้นะครับได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ ก็ใครมีข้อสอบถามนะครับ ก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับ แล้วก็ไปสอบถามกันได้เบื้องต้นนะครับ ตรงนี้ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ